บันทึกรายการค้าวันที่ 9 มกรานะคะ ซื้อเชื่อสินค้าจากบริษัทไบโอพูลจำกัด ได้รับใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้เลขที่ 21611 สั่งซื้อเครื่องวัดไข้ดิจิตอลจำนวน 5 เครื่อง เครื่องละ 19,000 บาทค่ะ ไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้านะคะ Workflow ค่ะ อินวอยสินค้าค่ะ ซื้อเชื่อนะคะใบออกใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบแจ้งหนี้ค่ะ สาขานะคะ เป็นสำนักงานใหญ่เลขเอกสาร 0001 ซื้อเชื่อนะคะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพิ่มค่ะ เปลี่ยนเป็นวันที่ 9 มกราคม 59 นะคะ กดโอเคค่ะ รหัสชื่อรหัสนะคะ จะเป็นในที่นี้จะเป็นบริษัทไบโอพูลจำกัดนะคะ กดเลือกค่ะ ใช่ค่ะ เป็นรหัสสินค้านี้เป็นเครื่องวัดไข้ดิจิตอลนะคะ เลือกเครื่องวัดไข้ดิจิตอลค่ะ ค่ะจำนวน 5 เครื่องนะคะ กด Enter ค่ะ กดโอเคค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ ลงบัญชี voucher เลขที่ PD59010001 วันที่ 9 มกราคม 59 นะคะ ชื่อบัญชีซื้อเชื่อ ภาษีซื้อเจ้าหนี้การค้าค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ กด No ค่ะ กดออกค่ะ กด Yes ค่ะ เรียบร้อยค่ะ